คำว่าความสอดคล้องเนี่ยคือคนที่คำพูดการกระทำอารมณ์ความรู้สึกความคิดไปในทางเดียวกันถ้าคนไหนมีความสอดคล้องมากกว่าคนคนนั้นน่ะจะเป็นฝ่ายควบคุมกว่าคำว่าสอดคล้องในภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า congruence congruence เนี่ยถ้าเรามีเนี่ยมันเป็นคุณสมบัติหลักของคำว่า leadership เลยเพราะฉะนั้นในความเป็นผู้นำของทุกคนจะมีความสอดคล้องเสมอถ้าความสอดคล้องต่ำความเป็นผู้นำก็จะต่ำความสอดคล้องก็คือว่าไม่ว่าเราจะพูดอะไรเราคิดอะไรมันเป็นสิ่งเดียวกันเพราะฉะนั้นเราจึงเห็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่ที่สุดถึงแม้เขาจะร้ายถึงแม้เขาจะไม่ดีแต่เขาจะสอดคล้องสูงสอดคล้องกับคนดีมันคนละเรื่องนะสอดคล้องคือคำพูดการกระทำความรู้สึกความคิดเนี่ยเป็นในทางเดียวกันเลยแล้วคนที่ตรงข้ามกับสอดคล้องก็คือคนหลอกลวงสร้างภาพคนที่ไม่ซื่อสัตย์พวกนี้ความสอดคล้องจะไม่มีเพราะฉะนั้นถ้าเราสังเกตผู้นำที่ยิ่งใหญ่มากๆสอดคล้องสูงเช่นถ้าเกิดเราเคยไปดูหนัง Avengers Endgame อ่ะมันจะมีตอนหนึ่งที่พวกพระเอกลุมธานอสอยู่แล้วก็ธานอสบอกว่ามณีพังไปหมดแล้วฉันระเบิดแล้วแล้วพวก Avenger ก็บอกว่าเนี่ยโกหกแน่นอนแล้วก็ลูกบุญธรรมเขาก็มาบอกว่าพ่อเขาเนี่ยถึงแม้จะร้ายแต่พ่อเขาไม่เคยโกหกเพราะฉะนั้นถ้าเราสังเกตอะธานอสเป็นคนที่มีอำนาจมากที่สุดในจักรวาลใช่ไหมเขามีความสอดคล้องที่สูงมากคือถ้าเขาสัญญาอะไรเขาจะทำตามสัญญาเสมอเพราะฉะนั้นคนที่มีความสอดคล้องเนี่ยจะเป็นคนที่บรรลุทุกสิ่งในชีวิตได้หมดเพราะเขาเป็นคนที่สัญญาอะไรเขาจะทำเสมอสัญญากับตัวเองเขาจะทำสัญญากับใครก็จะไม่เบี้ยวไม่บิดพลิ้วเพราะฉะนั้นคนที่รักษาสัญญาตลอดเวลาคือคนที่เรามักจะได้ยินคือคำว่ารักษาศีลเพราะฉะนั้นคนที่รักษาสัญญาเสมอเนี่ยจะเป็นคนที่มีอำนาจเพราะฉะนั้นถ้าเราสังเกตความชั่วในสังคมหรือทุกอย่างเริ่มต้นจากความไม่สอดคล้องเสมอความไม่ดีในสังคมอย่างเช่นนักการเมืองโกงกินแชร์ลูกโซ่หรืออะไรที่เป็นความคดโกงในสังคมหรืออะไรก็ตามคือความไม่สอดคล้องคนที่โกหกภรรยาแอบไปมีผู้หญิงอื่นเขาก็ไม่สอดคล้องแล้วก็สร้างปัญหาสังคมเพราะฉะนั้นคนที่ไม่สอดคล้องคือเขามีความกลัวในชีวิตความกลัวว่ากลัวไม่ถูกรักกลัวถูกปฏิเสธกลัวดูไม่ดีกลัวไม่ดีพอคือเขากลัวคนเขาจึงโกหกถ้าเขาไม่กลัวเขาจะไม่จำเป็นต้องโกหกอีกเลยเพราะฉะนั้นเวลาในความสัมพันธ์เนี่ยถ้าเราอยู่กับคู่ของเราอ่ะแล้วเรามีความสอดคล้องสูงอ่ะสิ่งที่เกิดขึ้นคือเวลาเราพูดอะไรอ่ะคำพูดเราจะทรงพลังแล้วก็มีน้ำหนักสูงมากแต่ปัญหาคือสมมุติว่าผู้ชายคนหนึ่งแต่งงานกับภรรยาไม่มีความสอดคล้องบอกว่าเดี๋ยวผมจะทำสิ่งนี้แล้วสุดท้ายไม่ทำเลื่อนสุดท้ายผมอยากทำตรงนี้แล้วก็ไม่ทำแล้วก็เลื่อนเลื่อนเลื่อนพอเราเลื่อนบ่อยๆอ่ะมันก็จะลิงก์กับอาการผัดวันประกันพรุ่งนะคือการไม่สอดคล้องกับตัวเองคือสัญญาแล้วก็ไม่ทำเพราะฉะนั้นพอนานเข้าเราก็จะมีปัญหาการเงินปัญหาความสัมพันธ์ในบ้านปัญหาสุขภาพหรืออะไรก็ตามล้วนมาจากความสอดคล้องในตัวเองทั้งหมดเลยซึ่งตรงเนี้ยมักจะมาจากปมบางอย่างที่เราเคยล้มเหลวครั้งใหญ่เราเคยผิดหวังครั้งใหญ่เราเคยอกหักครั้งใหญ่โดยธรรมชาติมนุษย์หรือเด็กคนหนึ่งอ่ะจะมีความสอดคล้องสูงมากคือเมื่อไหร่สอดคล้อง มาก คือเขาเรียกว่า alignment อะร่างกายจิตใจจิตวิญญาณไปทางเดียวกัน แล้วคนที่มีความสอดคล้องเนี่ยก็จะเป็นคนที่พลังงานสูง energy สูงกระตือรือร้นกระปรี้กระเปร่า มีพลังตลอดเวลา แล้วพอจุดหนึ่งอ่ะเคยมีปมล้มเหลวทำแล้วผิดหวังอกหักรักคุดครั้งใหญ่ พวกนี้จะทำให้เกิดความกลัวในจิตใต้สำนึก และทำให้ความสอดคล้องที่เคยมีถูกทำลายไป เพราะฉะนั้นเวลาเราเห็นคนคนหนึ่งที่ชีวิตไปไม่ถึงไหน ชีวิตย่ำอยู่กับที่มีแนวโน้มว่าเขาเคยพังในครั้งใดครั้งหนึ่ง แล้วก็ยังไม่ถูกซ่อมทำให้ชีวิตไม่ค่อยสอดคล้อง ซึ่งก็ไม่ได้แปลว่ามันจะทำกันง่ายๆนะ เพราะบางทีมันจะมีหลายจุดที่เป็นความกลัวและเราไม่รู้ตัว แล้วมันก็จะนำมาสู่ปัญหานั่นแหละ เพราะนั้นการที่เราค่อยๆจัดการตัวเองปลดล็อกปมตัวเองจนทำให้เราไม่โทษตัวเองในอดีตนะ คนที่ขาดความสอดคล้องคือคนที่ทำบางอย่างแล้วรู้สึกผิดกับตัวเอง เหมือนกับว่าตำหนิตัวเองว่าฉันไม่น่าทำเลย ฉันพลาดไปแล้ว ฉันน่าจะใจเย็นกว่านี้หรืออะไรก็ตาม คนที่มีความรู้สึกผิดจะทำให้สูญเสียความมั่นใจ แล้วก็กลายเป็นคนที่ไม่ค่อยสอดคล้อง และนำมาสู่การโกหก นำมาสู่การขี้เกียจผัดวันประกันพรุ่งหรืออะไรต่างๆมากมายเลย